ผู้การครับ หลิวจือกวางเสียสติ จากสภาพเขาตอนนี้ ถามไปก็ไม่ได้ความ แม้บอกว่าเขาคือซางโป ฆาตกรที่ฆ่าอาจารย์ แต่นั่นเพราะว่าเนี่ยว่านเฟิงบอกเขา แต่ตัวเขาจำอะไรไม่ได้
ใช่สางโปหรือไม่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่สภาพจิตใจเขาไม่ปกติ ให้เวลาสงบสติอารมณ์หน่อยก็แล้วกัน แต่สิ่งที่เขาพูด เกี่ยวกับเนี่ยว่านเฟิง อาจเป็นจุดไขคดีได้
เข้าใจแล้วครับ ตามคำให้การของเขา เนี่ยว่านเฟิงเหมือนเห็นทุกอย่างตอนอาจารย์ถูกฆ่า ซ้ำยังบอกว่าหลิวจือกวางคือซางโป พวกเขาอาจจะรู้จักกัน ผมจะไปถามเนี่ยว่านเฟิงครับ
ได้ก็ตามนั้น
หลงหลง พ่อมาเยี่ยมแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลุง สุขสันต์วันเกิดค่ะพ่อหนูรักพ่อ <laughs>
ผมชอบคุณ เป็นแฟนกับผมได้ไหม แต่งงานกับผมนะ
จากนี้ไป ฉันเป็นของคุณคนเดียว ต้องปกป้องฉันนะ เข้าใจไหม
มาถึงก็เอาแต่ดื่มเมาแล้วก็พูดซีซัวบอกว่าตัวเองฆ่าคนเป็นผู้ร้ายยังพูดว่าฆ่าพ่อแท้ๆของคุณด้วยตำรวจประเทศเอ็มสงสัย การตายของเขา เป็นฝีมือของซางโป เรามาพาตัวหลิวจือกวางไปสอบปากคำอยากจะให้เขาให้ความร่วมมือในการสอบสวน แล้วก็ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพ่อคุณด้วย เราสงสัยว่าหลิวจือกวางเขาก็คือซางโป คุณเนี่ย ที่เรามาวันนี้ ก็เพื่อสอบถามเรื่องหลิวจือกวางนะครับ ช่วงนี้เขามาหาคุณบ้างไหม
เมื่อวานเขามา
เมื่อวานเหรอ แล้วเขาพูดอะไรบ้าง
ก็แค่ถามเกี่ยวกับอดีตของเขา
หมายความว่าไง
ผู้กอง เขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว ถ้าผมบอกไป ผมจะปลอดภัยไหม
คุณเนี่ย เมื่อคุณให้ความร่วมมือกับเราเนี่ย เราจะคุ้มครองคุณเอง บอกมาเถอะครับ
เรารู้จักกัน8 ปีแล้ว เราเป็นพี่น้องกัน เวลานั้นเขาจะเข้าร่วมแก๊งค้ายาโคลบี้ ผมขอร้องเขาว่าอย่าไป แต่เขาดื้อรั้นจะไปให้ได้ พอไปแล้ว ผมก็คอย หาข่าวคราวของเขา จนวันหนึ่ง ผมก็เห็นรูปถ่าย
รูปอะไร
เมื่อเห็นภาพแล้วผมถึงมั่นใจ ว่าเขาเข้าแก๊งค้ายาโคบี้จริง ได้ยินว่าเขารุ่งเรืองอยู่ที่นั่นเพราะช่วยงานโคบี้มากมาย แถมบนตัว มีรอยสักหัวหมาป่าที่เป็นสัญลักษณ์แก๊ง ต่อมาก็ได้ยินว่าเขาฆ่าโคบี้ เพื่อเป็นหัวหน้าแก๊งซะเอง และเพิ่มขนาดแก๊งให้มีลูกน้องติดอาวุธหลายร้อยคนจนเป็น ราชายาเสพติด
คุณเนี่ย ขอถามหน่อย ในเมื่อรู้ว่าหลิวจือกวางเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายา ทำไมกลับเจียงเป่ยแล้ว ถึงไม่รีบแจ้งตำรวจล่ะครับ ทำไมถึงเพิ่งมาบอก
ผู้กองหาน ผมจะแจ้งยังไง ตอนเราพบกันอีกครั้ง เขาก็กลายเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตลูกชายผม แถมเป็นน้องร่วมสาบาน สถานะเขาเปลี่ยนไปแล้วเป็นพ่อค้ายา มีอาวุธ ผมไม่มีทางสู้ ลูกชายผมยังเล็ก ผมกล้าเลย เฮ้ย
อืม คุณรู้ไหมว่าเขาใช้ชื่ออะไรตอนที่อยู่ประเทศเอ็ม
ซางโป
แล้วคุณล่ะ
ซางกวน เป็นชื่อท้องถิ่นที่เจ้าของบ่อนที่นั่นตั้งให้
ฮะ มาพูดเรื่องคุณกันดีกว่า